สวัสดีฮะ ว่าก็เมื่อก็แจ้งแค่ อุ้ย แล้วสัว น้ำก็เลยนี่ เป็นนิ้วบ่ เป็นนิ้วสาวบ่ เป็นนิ้วสาวบ่ มึงอยากปูบนหนึ่งสูงหัน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <laughs> สวัสดี <laughs> กูอยากหัว
คนบึงหลายด้วย
ผู้ใดเอาแป้งไปใส่
สวัสดียี่สิบสี่สามสิบคน สวัสดีทุกคนด้วยหวานหัวนะ ไหนอย่างแค่
เอาโบเตตะลับเต็มไปใส่อีกแล้ว
เอากูก็หาอีนิ้วอยู่กูเตะตลับเต็มมาไม่มามา
อะไรเอาไปพูดเบิดแล้วอันนี้เบอร์สามตัวนี่
นั่นดี เตะ ตลับเต็มไหม อันนั้นอีนิ้วมาหันแม่กูหันมันนั่นแม่
อีนิ้วถือไป
ศูนย์ได้ปะ
อีนิ้วถือไป
โอ้ย
ไส้แท้แม่ สวัสดีสวัสดีทุกคนเลย สี่สิบคนสวัสดีค่ะสวัสดีเกกี้นาโป่งเพื่อนสาว แม่นหยังวะ วันนี้ไลฟ์สดมือสุดท้ายในรอบสัปดาห์ผู้ชาย ผู้ชายแต่งผู้หญิงผู้หญิงแต่งผู้ชาย สวัสดีบ้าวเมฆสวัสดีทุกคนเลย บ่คือดอกวะนะ บ่สวงสัตว์ บ่คือกับสารมันเป็นเขาบอกว่าให้
มันเป็น reference
มันเป็นอิฟเรนค่ะวันนี้ให้ผู้ชายแต่งผู้หญิงผู้หญิงแต่งผู้ชาย กูเมื่อยนะ <laughs> เกลุกครับเกลุก ลูกไปนางเทียน
โอ้ยเบาแห้งมาแต่พอดีสบายยินแล้วจ้า
ไม่ยังนอกวันนี้มื้อนี้ฟอนเสิร์ฟผู้ชายผู้ชายแต่งผู้หญิงผู้หญิงแต่งผู้ชายมื้อนี้ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน ไลฟ์สดอ่าไลฟ์สดสุดสัปดาห์นะคะวันนี้ น้ำตาหล่นบนเขาสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไล่จอนจะข้าวก่อน สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะมันด้าสวัสดีนะคะเดี๋ยวลูกคนในเบิ้งสูตรก่อน ฟอนอะไรวะเนี่ย คอยได้นั่ง
มาศูนย์เจ็ด
งามหลาย
ฟอนสิบ่เนี่ยฟอนก็จึงคือผู้ชายบ่เนี่ยสิบ่เนี่ยขัดของขัดของแนวได้ขัดของขัดของแนวได้นะพี่จ้า
เอาแปรงมาจากพี่หนูสิบล็อกตา
อันนี้เขาล่าเนี่ยจ้า
แปรงบล็อกตาหนูจ้ะพี่
เอาเถอะพี่ตุ้มสีดำหรอเจ๊ เอา
ขัดคอละขัดคองเราได้โย่
สวัสดีค่ะ มีบัตรนี้ปะนะ
พระเบื้องหลายแถว
สวัสดีอุ้ยมันนี้คนบางหลายหกสิบสองคนหกสิบสี่คน
หกสิบสี่คนเราสู่
ตั้งมงกุฎจะบอกสิเนาะ
ไอ้
สวัสดีค่ะ
ตำอยู่ในดู ไอ้แก
อย่าง
ไอ้แม่ครับด้วย
อ๋อ ครับ
ไปมาสิ เบื้องหลังบ่ได้
<laughs> ก็อยากหัวรอเจ้าของ ล่ำเรือง เลือล่ำเรืองอย่างนี้ลูดสามเป่าตีแม่
หูดหูด
หูดสามเป่าตีแม่
ลูดพะนะ
เอามันเดี๋ยวไปเห็นนะสู คือมารอเท ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับวะนะเอาแม่ไอม่านวะนะ
พูดอะไรล่ะ
ยี่สมโม สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มื่อนี้แปลว่าผู้ชายแต่งผู้หญิงผู้หญิงแต่งผู้ชายนะคะมื่อนี้ฟอนเสิร์ฟผู้หญิงแต่งผู้ชายผู้ชายแต่งผู้หญิงนะคะวันนี้
อ๋อเอาไว้สะดวกได้
สลับกันมันเป็นอ่าสุดสัปดาห์
ขอเสียง
นี่แหละว่าสิตั้งกุลยานบ่ทัน
เออ
ไอ้
ก็ก่อนสิใส่เนี่ยมัน
อีเอกสวยเด้ออยาว่าเด้อ
ก็ก่อนสิใส่เนี่ย
โอ้ย
เอาเอกสวยแท้
อีเอกสวยด้วยจ้า
เอาขอของคุณผู้หญิงเนาะ
สวัสดีทุกคน
พยายามนะ
โอ้ยพอลุงหรือพอใหญ่นี่แม่วะนะ
พูดได้ละว่า
ของแท้จ้า
สวัสดีค่ะสวยสวยคือขากคนนะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
แป้งดำจะไปใส่
สุดยอดเลยวะนะ
เยี่ยหน้าผากไม่กว่า
สวัสดีครับ
ว่าแคบ
ไม่ต้องคนมาหนาคือบอยสิริชัยวะนะ
สีดำเลยเหรอ
บอยบอยสิริชัยเด้ บอยอุบล
ว้ายงัวตัวนี้
พี่กับสมานหนูหาเราจ้า
ตีหน้าผากให้เนี่ย
อันนี้ก่อน
โอ้กูเลยหาอีหยังบ่เห็นจังเนี่ยบัดกูสิศูนย์เด้อ
ให้ข่อยเนี่ย เฮ็ดให้ข่อยเนี่ย
โอ้
เอาอีกอันกี้ว่าไหน
คนใส่คนใส่แบบผ้ากันมาไหวหมองเก่า
อันนี้ อันนี้ผู้ชายฟอนเสือผู้ชายแต่งผู้หญิงมาเนี่ย นี่พ่อหรือแม่วะนะหัวก้อนบัดเนียวะนะ
ไปเอกติดหูเนี่ย
เจ้าเจ้าไส้คา คาเอ่อซากามิวะนะเจ้าชายคาซามิเขาว่า
กูแล้วแอบ ใส่ย้อยหวานให้แม่เด้อเดี๋ยวอย่างอื่นกูเฮ็ดเองเนาะ
เนี่ย
ย้อยหวานใส่ด้วยนะ
บุ้ยว่าใส่ย้อยหวานหนึ่งหรือว่าตกใจ
โอ้ยร้อนเปียกร้อนเปียกว่าพี่
ว่าใส่ร้อนเปียกอย่างว่าใส่
โบมันจังคือนี่แหม่มันคือเด้มันคือแหม่
หาอย่างบ่เห็นจักแนวบัดนี้
มึงหาอย่างเดียวพี่
หาทุกอย่าง
นี่ ไอ้ปอยใช่ครับ
โอ้ มึงหาอย่างมึงถาม
บัว
โอ้ย
ไม่เลยผู้เดียวยังมาไหวแบบ
ใส่หางป่าแต่ว่ามัดหัวเสือ
ไปดูผู้หญิงเตะ วันเขาหาสุดไปเปลี่ยนกับเขา
โอ้ย ไม่มึงนี่ เอาคือสวยแท้
มุสะโพกไหม ยี่ไปปลูกผักซี
วันไม่มีคนมาทู่เด้อ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนแล้วครับเด้อ
สวัสดีครับ
พี่พระเอกไง
วัน
ปักว่า
ที่ไปซื้อมายักไปก็ได้
ร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้วไปนางนะแม่
เราไม่ใช่อะไรดอก
คือรอเด้คือรอเด้วะ
มันเป็นรอยนะ
ว้าวว้าวเต้นชายตีปะนะ ว้าวบอย
นี่มันมีกำไรแขนบ่
เมื่อนี้ฟอนเสิร์ฟผู้ชาย
เออมีกำไรแขนบ่เออ
แต่งผู้หญิงฟอนเสิร์ฟผู้หญิงแต่งผู้ชายค่ะ
นี่นี่เรานี่ ให้เราเบิ่งนี่โอ้ย
ไม่
พวกมีกีฬา จ้า
ฟอนเสิร์ฟผู้ชายแต่งผู้หญิงฟอนเสิร์ฟผู้หญิงแต่งผู้ชายนะคะ อุ้ยแบตจะหมดแล้วอ่ะ
ป๊าดปวดขา
รอสุดๆเลยพระเอกวะนะขอบคุณค่ะคือบอยที่ได้ใช่ปะนะ
บอยสิจ้า
อันนี้พระเอกไง
อันสวัสดีครับ ครับ
บอยอุบล
ผู้ยานเจ้าของสู
บอย บอยอุบล
บอยอุบล น่าน่าคือบอยบอยสิริชัยกับว่าบอยอุบล
ส้มโอปะนะ โอ้ยแบตจะหมดแล้วชาร์จไปก่อน
คือ
แบตจะหมดแล้ว
เอาได้
เอา
มื่อนี้ผู้ชายแต่งผู้หญิงผู้หญิงแต่งผู้ชายค่ะมื่อนี้
หน้าจอผู้ใด
เอา อีเนตผู้ใดนะมึงเนตเนตตรงนู้นน่ะ
ฟอนเสิร์ฟวันนี้
รูปบอก
รูปเออรูปน่ะผู้ใดอยู่หน้าจออีอีอีวีน่ะกดเบิ่งดู
ใจไว้วัน
ผู้ใด
น้องแทนอยู่ใสครับน้องแทนอยู่อีกห้องหนึ่งน้องแทนก็แต่ง
โอเว่น
น้องแทนก็แต่งผู้ผู้หญิงเหมือนกันนะ
ไปเลย
เนียบเนียบ
น้องแทนก็แต่งผู้หญิงเหมือนกัน
ที่ไปก่อนมันไม่ยั้งพนะ
พอลุงปะนะ
เอามาขึ้นหนังสมัยเก่าเด็ดสูงที่เนียบเหนือใจจีน หนังอันนั้นเหนือรัชกาลที่ห้า
เบิกต้มหูดู
บอกคุณหลวงบอกอย่างนั้นเป็นเมียคุณหลวง
ดูต้มหูซะก่อนไม่อดเคาะไม่อดเข้าบ่เด้อ
มึงมา
พาไปหาในแม่พะนะ
เมียนี่บ่
ฮะ
คือระดับนี้
เอาไปฉันในท้องผู้ชายนั่นฉันไม่เคยใส่กำไรยักเทีย
ของผู้หญิงว่ามี
เขาห่วงสิ
บ่บ่เคยใส่จักเทีย
ที่จะสิ่งจะเทียบ
แต่ละออกไปก็ไปยังโง่แล้ว
ชอบอีหยังบ่เนี่ยลูก
มวนหลายๆโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าไลฟ์สดเลย อีบ้ามึงเบิ่งกูดูว่าอย่ามึงกวนบอยสิริชัย กามนมกามนมสุดปัง
ชอบอีหยังบ่
แต่จะคือเสิร์ฟจากนี้
มึงชอบอีหยังบ่
เอามึงมีเหรอ
ตำแก้วน่ะ
โอ้ยเนี่ยกูรู้ เดี๋ยวเราเอาเสีย ตอนแหล เตรียมต่อ
อีนี่เฮ็ดซุมือเลย
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แสดงทุ่มหนึ่งคือเขาค่ะ หนึ่งทุ่มก็คือมีโชว์วงด้วยนะคะ
บอกเก่งเรียบร้อยบินบินบิน
แต่งผู้ชายนี่แหละคือแล้ววันดี
แม่ที่หน้าใส่ใส่นิ้วเดียวแม่บัว ใส่นิ้วไหนกับอะไรเลยนิ้วดี
ไลฟ์กลุ่มหรือเพจเพจค่ะไลฟ์ในเพจกลุ่มอ่าไลฟ์ในเพจอ่าคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจค่ะ ไลฟ์ในกลุ่มคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจนะคะ ลำยุไสลาพระเอกสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณป้าคุณน้าคุณอา พรุ่งนี้ได้ไลฟ์ ใช่ใช่ค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วแต่ว่าอีก อีกหนึ่งอาทิตย์ ประมาณประมาณหยุดหยุดอีกสี่วันก็จะได้ไลฟ์อีกค่ะ
คือว่าทำอะไร
เอาเตี๋ย
ถ้าจะบอกว่ามันร่วมกันน้ำพัฒนาศิลป์
จักเหลียวบ่รู้ สวัสดีนะคะสวัสดี
โอ้ยสวยยังคอยสวย
สวัสดีคุณโบลิ่งด้วยนะคะ สวัสดีพี่ลูลูนะคะ
แม่ใช่ด้วยนะ
แม่ป้าของคนนี้ดีกว่าราตรีใส่ไม่สวย ต้องเปียกไหมยันไม่อยู่
มีใส่ถึงช่วงเสือละ
เฮ้ยกันกับญี่ปุ่นสมัยตบเด้อ
ใส่ตัวมันจะสวย
เดือนดาว
ไม่ได้เอาใส่ถึงตัวเนาะ ตีเนื้อหน่อยไม่ใช่ยังไง ลุกอยู่ว่าไหน
สวัสดีค่ะ
ลุกเมียมันแหละเอาแป้งคุณลูกเอา
หน้าตบพะนะ ถ้าด่าว่าหน้าตบ
ว่าไปนอนใส่พื้นน่ะ
หน้าตบพะนะ เจอกันครับเจอกันไลฟ์สดทุ่มหนึ่งครับผม
หรือเปล่าแต่จุดเดียวค่ะ
ไลฟ์สดหนึ่งทุ่มนะครับ
เอาสูงเลยได้ไป
หนวดซ้ายนะ
ใส่ตัวใส่ลาดสีมันก็ตกใส่ตัวหน่อย อีกสวยด้วยมัน
หนวดผู้ชายหนวดผู้ชายมีหอดไฟ
สีแดงหนาแล้วหวานเร็ว
ใส่สีแดงเลย
มีหอดไฟบนนี้ เจอกันมามาไม่ได้เสียค่าบัตรหรอกมาดูเลยวันสุดท้ายนะไม่ได้เสียค่าบัตรสักวันหรอก ครับผมเด้อวัน
เอาแม่ไม่เหล่าแ
โอเคเจอเจอกันหน้าไลฟ์สดแตงไส้ไม่โดนพระเอกแมนแกล้งหรอวันนี้ยังไม่เจอกันกับพระเอกแมนเลยค่ะ
นั่นเดี๋ยวชุดนึงแม่
ยังไม่เจอกันกับพระเอกแมนเลย
มึงได้ป่ะนั่น
ก็เอาเสียได้ไหมฉันเด้อ
นี่เดี๋ยวอีโจมึงใส่เดี๋ยวยุบมันหน่อย
อุ้ยมันจะต้องใช้แต่สูงดิ
เอามันก็ใช้สูงตัวเรา
เออเพราะว่ามันยาวอะค่ะ
สาวรวง
นี่สูง
แน่นอนเอารวงข้าวมาฝากแม่ด้วย
ก่อนร้องกัน
น่ารักคักถูกใจคักแน่ครับผมเจอกันในเจอกันในเพจนะครับ
ใส่สูง
เพจละอาคำผุนร่วมมิตร
น้ำมูบุนี่
แฟนเพจคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจ
เสียไหน
แมนผู้ใต้คือ
ไอ้โจเสียไหน
ผู้ใต้ขึ้นหนาอยู่แต่โอ้ยจะเป็นวาคักเนาะ
เอากูได้เอายูนิไปอีก
อีอนันต์ไปเอาแม่น้ำอีกอดน่ะมันเอาใจไป
ไอ้สีม่วงอ่ะ
เออ โอ้ยนอกมัน สวัสดีแม่เอด้วยนะครับสวัสดีแม่เอครับผม
เห็นแองกี้ตอน
สวัสดีแม่เอกนะครับผม สวัสดีแม่เอกนะครับผม สวัสดีแม่เอกครับ
เราไปหัวเราจิกกี้
บอยซีใช่ดอก
นั่นพู
เพื่อน
หัวม้อมันอันนี้พอต้องเอาลงมาหน้าผากสิ
เตี้ย
มันจังกินนี่
เออ
ใส่เบิ้ง ตุ้มหู
แม่จะของ
บ้าบอยสิริชัย
เออเอาลงมาเอาลงมาสิเออเอาที่เอาลงมาผีมันก็เป็นจะเบิ้ง
บอก
กูถึงมาแล้วตีเบิด
กูตีเบิร์ดออกเนี่ยแนวใดมันมื่อนี้เขาให้ฟอนเสิร์ฟผู้ชายแต่งผู้หญิงฟอนเสิร์ฟผู้หญิงแต่งผู้ชายมื่อนี้ เจอกันในอ่าเพจคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจนะคะเดี๋ยวจะแชร์ลงให้ดู โอเคค่ะบ๊ายบายขึ้นแล้วขึ้นแล้ว